ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าดีไซน์ของ Fortuner รุ่นใหม่นี้ดูทันสมัยไฟหน้าออกแบบใหม่สไตล์เลดแยกแบ่งชั้นอย่างชาญฉลาดทำให้บรรยากาศโดยรวมโฉบเฉี่ยวขึ้นมาก เส้นสายตัวถังเน้นความเฉียบคมตรงกระจังหน้าดูแข็งแรงมาพร้อมขนาดล้อใหญ่ให้ตามรุ่นท็อป ความรู้สึกเมื่อยืนดูรถจึงรู้สึกถึงความภูมิฐานและมีระดับเป็นพิเศษ ฝั่งท้ายก็ปรับให้ดูเรียบแต่งด ด้วยชุดไฟเลดแบบเรียงต่อเนื่องกันอย่างประณีต เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้รถทันทีเมื่อมองแอร์วบแรก เมื่อเปิดประตูเข้ามาดูห้องโดยสาร บรรยากาศเปลี่ยนจากความดุดันภายนอกมาเป็นความสุขุมและทันสมัยภายใน มีการตกแต่งด้วยหนังสองโทนในรุ่นท็อป ทำให้ภายในดูอบอุ่นและมีมิติมากกว่ารุ่นก่อน ซึ่งมักใช้วัสดุผ้าหรือหนังสีเดียวธรรมดา เบาะหลังยังออกแบบให้รองรับ7ที่นั่งแต่ละแถวมีพื้นที่หัวเข่าและศีรษะเหลือเฟือ ไม่อึดอัดแม้จะนั่งผู้ใหญ่เต็มเบาะ ช่วยให้เหมาะกับการเดินทางเป็นครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อน ระบบ Infotainment อัปเกรดใหม่มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแล้วอย่างเป็นทางการ ซึ่งช่วยให้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เร็วและสะดวกมากขึ้น ข้อมูลส่วนนี้ยืนยันว่า Fortuner ได้เพิ่มระบบเชื่อมต่อล่าสุดจริงในตลาดไทย นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนลมยาง TPMS เพิ่มเข้ามาให้ด้วย นอกจากความสะดวกสบายสิ่งที่น่าประทับใจอีกอย่างคือระบบความปลอดภัย ที่ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense มาตรฐานในรุ่นย่อยระดับกลางขึ้นไป ให้ระบบความปลอดภัยเชิงรุกเหมาะกับผู้ขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล มีระบบเตือนก่อนชน TCS และระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมหน่วงเบรกอัตโนมัติ LDA ช่วยให้ความมั่นใจบนท้องถนนมากขึ้น โดยเฉพาะรุ่น Legender จะได้อุปกรณ์เสียง JBL คุณภาพสูงพร้อมลำโพงหอลายจุดและซับวูเฟอร์อีกด้วย เมื่อพูดถึงด้านสมรรถนะตัวเครื่องยนต์หลักที่ใช้อยู่คือเครื่องดีเซล 2.4 ลิตรเทอร์โบ ซึ่งผลิตกำลังราว 150 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดที่ 400 นิวตันเมตร ใช้งานดีในชีวิตประจำวันและประหยัดน้ำมัน หากต้องการสมรรถนะสูงขึ้นก็มีเครื่องดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ให้พละกำลังราว 204 แรงม้าและแรงบิดถึง 500 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ทั้งสองมีการปรับปรุงให้รองรับมาตรฐานไอเสียยุโรปยูโร 5 และเพิ่มเติม DPF เพื่อช่วยกรองเขม่าดีเซลรวมถึงระบบ Idling Stop สำหรับรุ่น 2.8 4WD ซึ่งช่วยให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะและรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD ให้เลือกซึ่งเหมาะกับการใช้งานหลากหลายทั้งในเมืองและทางวิบาก เมื่อพูดถึงราคาของ Fortuner 2025 ในประเทศไทยชุดรุ่น Leader ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มราคาประหยัด มีรุ่น 2.4 Leader S ราคาเริ่มต้นราว 1,238,000 บาท รุ่น G อยู่ที่ประมาณ 1,375,000 บาท รุ่น V อยู่ที่ 1,505,000 บาท และรุ่น V 4WD อยู่ที่ 1,575,000 บาท สำหรับ Fortuner ในเวอร์ชัน Legender ราคาสูงขึ้นตามระดับพรีเมียม เช่นรุ่น 2.4 Legender ราคา 1,618,000 บาท 2.4 Legender 4WD ราคา 1,688,000 บาท 2.8 Legender ราคา 1,810,000 บาท และ 2.8 Legender 4WD ราคาประมาณ 874,000 บาท ส่วนรุ่น Fortuner Legender สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเช่น ระบบเชื่อมต่อไร้สายระบบแจ้งเตือนลมยาง และระบบความปลอดภัยขั้นสูงทำให้เป็นตัวเลือกที่หลายคนมองว่าคุ้มค่ากว่าแม้ราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย พูดถึงด้านการใช้งานจริงบรรยากาศการขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคง ยิ่งถ้าเลือกรุ่น 4WD ฟีเจอร์ต่างๆ อย่าง Hill Start Assist Downhill Assist Control หรือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อทำให้การลุยขึ้นเนินหรือทางโหดนั้นไม่เป็นปัญหาแม้แต่น้อย แผงหน้าปัดยังออกแบบให้ใช้งานง่าย ปุ่มต่างๆ ได้จัดวางอย่างเป็นระบบเดินสายไฟเรียบร้อยช่วยให้การขับขี่ในเมืองและข้ามจังหวัดทั้งในสภาพถนนเรียบหรือเปลี่ยวก็อุ่นใจ ในสายครอบครัวผู้ขับและผู้โดยสารเบาะหลังส่วนใหญ่ยกให้เรื่องความสะอาดง่าย เพราะเบาะหนังสองโทนไม่นับคราบ ฝุ่นง่ายและพื้นห้องโดยสารมีที่เก็บของหอลายจุด ช่วยให้เก็บของใช้จำเป็นเช่นแว่นกันแดดขวดน้ำหรือแม้แต่ของเด็กเล็กอย่างปลอดภัยและเป็นระเบียบ รวมถึงช่อง USB และที่ชาร์จแบบไร้สายในบางรุ่นช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้น สรุปแล้ว 2025 Toyota Fortuner Next Gen เวอร์ชันไทยได้ปรับโฉมทั้งภายนอกและภายในให้ดูทันสมัยขึ้น เพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระดับพรีเมียมในรุ่นบน ได้ปรับเครื่องยนต์ให้แรงและประหยัดขึ้น พร้อมมาตรฐานไอเสียที่ทันสมัยระบบความปลอดภัยที่ครบและราคาที่หลากหลายตั้งแต่ประมาณ 1.2 ถึง 1.8 ล้านบาทตามรุ่นที่เลือกทั้งหมดนี้ทำให้ Fortuner ใหม่ยังคงความน่าใช้อย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่มองหารถอเนกประสงค์แกร่งแต่หรูหราในคราวเดียว